สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งนะครับ ก็อยู่กับเกม Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับเอ่อเราก็จะมาเล่นชิวๆกันนะครับ จะมาแชร์เทคนิค หลายๆอย่างนะครับ ก็ทั้งเป็นการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เวลขึ้นไวๆนะครับ แล้วก็เป็นการเก็บตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฟาร์มหมูยังไงให้น้ำหนักเยอะๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์แล้วก็เล่น นิดๆหน่อยๆด้วยกันนะครับ ก็อย่างแรกก็เดี๋ยวเรามา พูดคุยเกี่ยวกับ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ที่จะเพิ่มเลเวลตรงนี้นะครับสำหรับการเพิ่มเลเวลไวๆนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ อย่างที่เรารู้ก็คือการให้อาหารหมูนะครับ การให้อาหารหมูแต่ละครั้งก็จะได้ก็ไม่เท่ากันนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบเก้า ยี่สิบ แล้วแต่เลเวลว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีการ อาบน้ำหมูนะครับ ก็จะได้ อี พี ด้วยนะครับ แล้วก็ การนวดหมูก็จะได้ อี พี เยอะมากนะครับสำหรับการ เพิ่ม อี พี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับการที่จะเพิ่ม อี พี ไวๆนะครับ ก็คือ การช่วยฟาร์มเพื่อนนะครับ นี่นะครับ เรายิ่งมีเพื่อนมากก็ จะยิ่ง เข้าไปช่วยเพื่อนได้เยอะนะครับ การที่จะไปช่วยเพื่อนนั้นก็คือสำหรับเวล เพื่อนเวลเยอะๆนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะทั้งการให้อาหารนวดอาบน้ำได้ทุกอย่างนะครับ ก็จะได้ เอ่อ อี พี เยอะมากพอสมควรนะครับ ก็จะอยู่ที่ เลเวลของของหมู เลเวลหมู เอ้ยไม่ใช่เลเวลหมูดิ เลเวลของตัวเราเองนะครับ แล้วก็จำนวนหมู นั่นเองนะครับ หมูพิเศษหมูอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการเพิ่มน้ำหนักหมูให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อเอาไปแปรรูปนะครับ นี่น้ำหนักนะครับก็ประมาณ สองพัน นะครับ ใช้เวลาประมาณ วันนึงถึงสองวันนะครับสำหรับการขุนหมู น้ำหนักขนาดนี้นะครับ ก็ อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าจะเลือกหมูตัวไหนมาขุนนะครับ นี่ก็ ห้าพัน กว่าแล้ว แต่ว่าเป็นอายุหมู Infinity นะครับ ก็ ยังไม่ไม่อยากขายเท่าไหร่นะครับ ถ้ายังไม่ได้เพิ่มมานะครับ วิธีการนะครับก็คือ การใช้ อาหารนะครับ อาหารใครมีเหรียญเขียวดีๆนะครับ ก็ ซื้อเวย์โปรตีนนะครับ เวย์โปรตีนนี่ก็จะเพิ่มประมาณห้ากิโลกรัมนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมเล่นนะครับ ผมก็จะใช้บราวนี่นะครับ แล้วก็ซื้อไว้เยอะๆเลยนะครับ สำหรับการให้อาหารทุกๆห้านาทีนะครับ ยิ่งให้บ่อยน้ำหนักหมูก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ ถ้าอยากจะให้น้ำหนักหมูเพิ่มขึ้นไวๆเราก็ต้องมาให้อาหารหมูทุกๆห้านาทีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ เรามากดที่คอกหมูนะครับ แล้วก็มาที่เมนูแอร์นะครับ นี่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ ใช้เหรียญ E หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ จะเพิ่มน้ำหนักของหมูนะครับ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับปกตินะครับ จะทำให้หมูเรามีน้ำหนักขึ้นเยอะมากนะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ขยันมาให้อาหารหมู นะครับ และก็ไปเชิญเพื่อนมาช่วยให้อาหารก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการหาเงินนะครับ เอ่อ เงินนะครับ เวลาเราจะหานั่นก็คือเราจะสามารถหาได้จากเวลาเพื่อนนะครับมา เอ่อ ผสมพันธุ์หมูของเรานะครับ ถ้าเรามีตัวผู้นะครับ แล้วเพื่อนมาผสมพันธุ์นะครับ เราก็จะได้เงินค่าผสมนะครับ นี่นะครับจำนวน สองหมื่น นะครับ แล้วแต่เกรดนะครับ แล้วแต่ ความพิเศษของหมูนะครับ นี่เพื่อนก็เพิ่งมาผสมนะครับ ก็จะได้สูงสุดนะครับที่เห็นอยู่ก็คือ สองหมื่น นะครับ ต่อ ต่อครั้งต่อหมูหนึ่งตัวนะครับ หมูเราก็จะคูลดาวน์ไปนะครับ อันนี้พร้อมแล้วนะ เราก็จะได้ สองหมื่น นะครับ แต่ว่าวิธีการที่จะเพิ่มให้ไวๆนั่นก็คือวิธีการแปรรูปหมูนะครับ เราต้องนี่นะครับ อัปเกรด โรงงานแปรรูปนะครับ แล้วก็ ถ้า ถ้าอยู่ที่ขั้นที่สองนะครับ แนะนำนะครับ เป็นเบอร์เกอร์หมูนะครับ แล้วก็ ถ้าขยับขึ้นมาเวลสามนิดนึงก็มาทำตุ๊กตาหมูนะครับ ตุ๊กตาหมูก็จะได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ก็ เราจะคำนวณได้ หมูหนึ่งตัวนะครับ สมมติว่า ตัวไหนดีนะ นี่นะครับ ถ้าเราจะเอาหมูที่ตั้ง ตั้งครรภ์หรือว่าสามารถ ท้องได้นะครับ เราก็ให้หมูคลอดซะก่อน แล้วก็เราจะได้กำไรมาคือหมูเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอาหมูเนี่ยไปขายเลย หรือว่าแปรรูปเลยนะครับ เดี๋ยวหาหมูไป ลุยก่อน ตัวไหนดีวะ โคตัวเมีย เอา โคตัวเมียแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตัวนั้นไป ไว้ ผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนนะครับว่า มันจะได้เยอะสักแค่ไหนนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ ห้าพัน เลย แต่ก็ไม่อยากขายเท่าไหร่ แปรรูป อ่ะ หมู นี่เดี๋ยวเราเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ สามแปดสาม นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ เดี๋ยวเราจะเอาไปแปรรูปนะครับ สมมุติว่าเราจะแปรรูปนะครับ เป็นเบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์จะก็จะได้ หลายตัวหน่อยนะครับ นี่ได้ทุกตัวนะครับ แปดสามแปด ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตีกลมๆก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย วิธีคิดน้ำหนักหมูนะครับ เราต้องมาดูที่สมมติว่า นี่นะครับ เบอร์เกอร์หมูนะครับ น้ำหนักหมูใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหมูก็จะหายไปครึ่งนึงนะครับ ครึ่งนึง นี่นะครับ ครึ่งนึงก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับสำหรับการ แปรรูปนะครับ เราก็จะได้ เอา น้ำหนักของหมูนะครับ มาหารสองนะครับ แล้วก็ เอาค่าที่ได้นะครับ มาคูณกับราคา นี่นะครับ ราคา เราเบอร์เกอร์หมูใช่ไหม แล้วก็มาคูณกับ แปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะได้ จำนวนเงินเบ็ดเสร็จนะครับ เราจะแปลตัวไหนวะเมื่อกี้ นี่แปด เอ้ย สามแปดสาม นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ มีขนมปังกับ พัน เดี๋ยวนะครับสักครู่ นี่นะครับ ชึบ นี่นะครับ นี่นะครับสำหรับการหาเงินของเรานะครับ นี่เราเบอร์เกอร์หมู นะครับ แล้วก็จากน้ำหนัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นะครับ หารครึ่งตกออกมาก็จะเหลือ แปดร้อยสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไปคูณกับจำนวนราคาของเบอร์เกอร์นะครับ ก็จะได้มาประมาณ หกแสน นะครับ นี่นะครับ เราก็ฟาร์มหมูนะครับ น้ำหนักประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ เราก็จะได้คืนมาประมาณ สองล้านหก นะครับ ก็คูณตามจำนวนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอเวลาแล้วก็มากดรับตังค์นะครับ นี่ตังค์เราก็จะ เพิ่มขึ้น มหาศาลเลยนะครับ ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ตังค์ เราก็ส่วนมากนะผมก็จะเอาไปซื้อ เอ่อ ตัวเร่งเร่งโตนะครับ กับเร่งคลอดเบอร์เล็กนะครับ ซื้อไปเยอะๆเลยนะครับ เราก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับการฟาร์มหมู แล้วก็วิธีการเพิ่ม อี พี นะครับ ตัวนี้ก็จะ เอ่อ เกี่ยวกาดนิดนึงนะครับ สำหรับการเพิ่ม อี พี นะครับ ก็ง่ายๆ คือเราไปเลือกเพื่อนนะครับ แล้วก็ ไปขโมยหมูนะครับ เราก็จะได้ อี พี เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็แลกกับเงินของเราด้วยนะครับ ก็จะใช้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ ในการ ขโมยหมูหนึ่งตัวนะครับ นี่ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราดูกันซิว่าเราเอาตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่ สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ต่อหมูหนึ่งตัวนะครับ เวลาเราลากขโมยนะครับ เราก็จะได้ อี พี นะครับ รอ รอดูนะ รอดูนะ ชึบ นี่เห็นไหมครับ อี พี ก็จะขึ้นนะครับ เราก็ได้หมูไปเลย โอ้โห ง่ายไปนะครับ ทีนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเพื่อนเราก็จะโมโหนะครับ เราต้องไปบอกมันก่อนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปแชร์ ทริคง่ายๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีเทคนิคดีๆ ก็อย่าลืมแชร์กันได้นะครับ นี่นะครับ เวลาเพื่อนที่เรามีหมูดีๆนะครับ หรือว่า หมูเวลสูงๆนะครับ เราไม่ใช่หมูเวลสูงๆดิ หมูจำนวนเยอะๆนะครับ เราก็จะได้อี
นี้เราไป
พี เยอะๆ
เอ่อเห็นฟาร์มเพื่อนนะครับ มีหมู ระดับพิเศษหนึ่งตัวนะครับ ก็เราได้ทำการทักไป เอ่อขอเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะจับหมูตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ เป็นหมู Highland อ่า Highland Cow นะครับ ก็เป็นระดับพิเศษสองดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะ จัดการเผด็จศึกไปเลยนะครับ อืม จำไม่ได้เน็ตกากอีกทีนี้ เอ้ย อ่ะ โอเค ไปเลยครับ น่าจะครั้งสองครั้งก็ได้แล้วนะครับ สำหรับการจับหมูใน part นี้นะครับ โอ้โห ไปแล้ว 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ โอเคนะครับ ก็การจับแต่ละครั้งก็จะใช้ เงินจำนวน สามพันเก้าร้อย หรือ สามพันห้าร้อยวะ สามพันเก้าร้อย นะ ชึบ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 โอ้ยกัดอีกแล้ว ไม่ได้สมัง ไปอีกครับนี่สามพันห้านะไม่ใช่สามพันเก้านะครับ ชึบ โอ้ยกัดอีกแล้วอ่ะ แสดงว่าจะน่าจะไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า แต่ละวันมันให้กี่ครั้งเองเนี่ยสำหรับการขโมยหมู ชึบ วีกัดตลอดเลย โอ้ดุดุดุ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยสักทีโอเค นะครับเราได้หมูเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณคุณใหม่ด้วยนะครับผมคุณใหม่ชนการนะครับ อ่านะครับอ่าสามารถแอดไปเล่นแล้วก็ไปช่วยกันทำฟาร์มคุณใหม่ได้นะครับ ไหนไหนไหน ยู ไอ ดี คุณใหม่นะครับ ปึ๊บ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 อ่านี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มของเราแล้วก็ไป เร่งโตกันดีกว่าเราเรามีเร่งโตไหมเนาะ ไม่งั้นเราจะโดนขโมยคืน เร่งโตไม่มีนะครับมีแต่เบอร์เล็กจัดไปเยอะๆเลยนะครับ ประมาณ สิบสองอันนะครับก็เท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหมูเราก็โตพอดีเลยนะครับ นี่ ชึบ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  โอเคเวลเวลอัพเลยนะครับเราก็จะได้หมู ไฮแลนด์คาวมาอยู่ในฟาร์มเราประดับบารมีแจ๋วๆแล้วนะครับ
ขโมยหมูแกะ
ชึบชึบเร่งนะครับเร่งเร่งเร่ง ใช้ประมาณสิบสองอันนะครับสำหรับการเร่งโต แบบเล็กๆนะครับเราก็ กดไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นตัวผู้นะครับสำหรับ หมูตัวนี้นะครับนี่โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พร้อมผสมพันธุ์นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็แอดมาเล่นด้วยกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับแอดมาได้นะครับผม รับทุกคนครับผมบ๊ายบาย